มาต่อด้วยมุมนี้
เครื่องดนตรีมุมนี้
เครื่องตีวันนี้ค่ะโอ้โห ขาดไม่ได้เลยค่ะพระเจ้า โอ้ สุดยอดสุดยอด
ตักข้าวให้เลยก็ได้ค่ะ
เราไปดูข้างบนกันดีกว่า
หิวแล้วมั้งพี่
ปากมา ก็จะเป็นห้องรับรอง ก็จะเป็นห้องนอน ก๊อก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  เข้าไปหน่อย
เชิญเลยค่ะ
เด็กๆก็
ดีนะคะที่มาตอนไม่โป๊ะ เมื่อกี้ถอดเสื้อโชว์ด้วย
มาตอนโป๊ะเมื่อกี้ถอดโชว์เลย
ก็ตอนนี้ก็กับข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไป รับประทานอาหารกัน
ดูจอดูจอ
เมาแน่คืนนี้วู
เห็นไหมว่าจอใหญ่มาก
้
จอโทรทัศน์ห้องนี้ใหญ่มาก
เลิศเลิศเลิศมากเสียดายจังเลยอ่ะกับคนที่ไม่ได้มา
ไม่มา